โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้การประสานงานของสำนักงาน กปร.นั้นมีมากมายและหลายด้าน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นการส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยทรงตระหนักดีว่าทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นแนวพระราชดำริในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ตั้งแต่เทือกเขาสูงให้มีสภาพสมบูรณ์ จนกระทั่งถึงการสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภค นับเป็นพระราชดำริที่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน ไม่มีน้ำก็สามารถทำการเกษตรได้ แนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ จึงเป็นอีกหนึ่งพระราชดำริที่ได้พระราชทานเพื่อการเกษตรในการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป